รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งโรงเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยธรรมชาติในโรงเรียนโสตศึกษาตามแนวพระราชดำริค่ะ ที่โรงเรียนโสตศึกษาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายไกรสอนกองฉลาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายไวยพจน์หิมารัตน์ ปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดตั้งโรงเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยธรรมชาติ ในพื้นที่โรงเรียนโสตศึกษา โดยมีนายประจวบลังกาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ โครงการจัดตั้งโรงเลี้ยงไก่ไข่ในโรงเรียนโสตศึกษา เป็นการต่อยอดตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเฉพาะเรื่องโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็ก เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน สามารถนำแนวความคิดไปต่อยอดได้ โดยใช้ลักษณะโมเดลเป็นบริษัทจำลอง เพื่อให้เด็กบริหาร ฝึกการเป็นผู้ประกอบการ และยังสามารถขยายผลไปยังนอกโรงเรียน ให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริม เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วยค่ะ